สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพงามๆหนึ่งคันนะครับ คันนี้ สี่ ประตูออโต้ขับ สอง ครับ สภาพนี้หายากแน่นอนครับ กับปี สองพันสิบห้า มือเดียวป้ายแดงครับ Ford Ranger นะครับ คันนี้ สองจุดสอง ออโต้ ปี สองพันสิบห้า แท้ๆเลยครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เปิดราคามางามมากๆนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะผ่อน เจ็ดถึงแปดพัน โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ หก ปีครับรถสภาพสวยครับ ไม่มีชนไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ ของแต่งของเสริมเพิ่มมาให้เยอะเลยครับ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ ที่แต่งไปนะครับ ใครที่สนใจนะครับ หายากแน่นอนนะครับ ราคานี้สภาพนี้กับของแต่งก็เยอะด้วยครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครจะสดจะผ่อนเตรียมตัวมาได้เลยครับ รับประกันได้รถสวยๆเอาไปใช้งานกันต่อแน่นอนครับรถสวยทรงดีนี่นะครับ ภายในงามมากๆนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เกียร์ออโต้ครับ Ford ตัวนี้งามจริงๆครับ Ford Ranger นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ใน Ranger ขับ ในแฟนเพจ Facebook มีแน่นอนนะครับ คนที่ใช้งานแบ่งปันประสบการณ์นะครับ และก็ของแต่งของเพิ่มของเสริม รับรองมีล้นแน่นอน คันนี้สวยมากๆนะครับ ไมล์แท้ สองแสน กิโลเมตรนะครับเน้นใช้งานสบายๆนะครับ ขับสองเท่านั้นนะครับ บางทีบางท่านอาจจะอยากขับแค่ขับสองนะครับ ไม่อยากขับสี่ ขับทรงสูงๆ เราดูดีดูหล่อก็ตัวนี้หล่อแน่นอนนะครับ Ford Ranger ปี สองพันสิบห้า แท้ๆ มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถสวยทรงนี้นะครับ จัดส่งทั่วไทย ใครจะสดจะผ่อนเตรียมตัวแน่นอนเลยครับ ที่ดีคือราคานะครับ ผมบอกเลยว่าราคาตัวนี้กับสภาพนี่ต้องเรียกว่ายอดเยี่ยมนะครับ ที่อื่นเปิดแรงกว่านี้แน่นอน วันนี้ผมเปิดให้กับสมาชิกในช่อง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ชอบรีบตัดสินใจรีบโทรเจรจามาได้เลยครับ รถอยู่ที่มินบุรีนะครับ มาเช็คมาชมดูรถตรวจสอบทดลองขับโดนแน่นอนนะครับ ใครเตรียมตัวมาจากบ้านยังไงก็โดนครับ คันนี้สวย ถ้าหาอยู่และพร้อมนะครับ มาได้เลยครับ รถสวยรถคัดรถดีฝากให้กับสมาชิกในช่องนะครับ ถ้าชอบสี่ประตูออโต้ขับสอง ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ มาทางค่าย Ford นะครับ ได้สภาพได้ราคาได้ปีครับ รับรองคุ้มแน่นอน ลองชมพิจารณาตรวจสอบดูได้ครับ รถสวยสภาพนี้เลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากท่านกำลังหารถสวยๆสักคันครับ ฝากคันนี้ไว้พิจารณาเลยครับ แจ่มแน่นอนนะครับ ราคาสภาพเรียกว่า งามจริงๆครับ เทียบเคียงราคาได้เลยครับ สวยจริงสุดจริงครับ รถสวยรถหรูดูดีในสไตล์ของพวกกลุ่มขับสี่ยกสูง คันนี้สวยมากๆนะครับ นี่นะครับ Ford Ranger ก็พิจารณานะครับ ผมชี้เป้านำเสนอเรียบร้อยครับ ที่เหลือสมาชิกตัดสินใจได้เลย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ